มาแล้วมาแล้วรายการมวลครบรถกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง มื้อนี้มหายศพาเที่ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ ของท่าวัดสุปัตตนารามวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง นี่โอ้เปลี่ยนแปลงหลายครับพี่น้องท่าวัดสุปัตเปลี่ยนแปลงหลายครับพี่น้องนี่ ปกติถ้าถึงตรงนี้ก็คือ เป็นท่า วัดลงไปยังแหล่งน้ำไปยังแม่น้ำมูลครับ โอ้ยเพิ่นเปลี่ยนใหม่ครับพี่น้องนี่ กว้างขวาง กว้างขวางมากเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับ ของการนำเสนอ โอ้ กว้างขวางหน่อยเนาะ เพิ่นเฮ็ด ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับพี่น้อง อาจจะเดินเร็วหน่อยนะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณเป็นแม่น้ำมูลครับ นี่ นะครับ เป็นโครงการของ เทศบาลของหน่วยงานราชการครับ โอ้ยถนนหนทางครับนี่คือความสำเร็จของ นะครับ ทางหน่วยงานภาครัฐนะครับบ่ว่าจะเป็นเทศบาลบ่ว่าจะเป็น นะครับ กระทรวงทบวงกรมที่ละมีความรับผิดชอบครับ โอ้ยเพิ่นเฮ็ดดีนะครับนี่ เป็นการทำถนนเลียบ แม่น้ำมูลนี่ครับ โอ้นี่นั่นคือสะพานเสรีประชาธิปไตยครับ สะพานข้ามแม่น้ำมูลนี่ครับ โอ้ยจังหน่อย ก็คงสิสัญจรไปตามถนนนะครับ เป็นการลดปัญหาการจราจรอีกอย่างหนึ่งก็ได้ครับพี่น้องผม อันนี้คือบริเวณแม่น้ำมูลครับ แม่น้ำมูล นะครับ ท่าน้ำวัดสุปัตตนาราม นะครับวรวิหารนี่ครับ วัดสุปัตนี่ครับ นี่ก็ยังเป็นท่าน้ำเก่าอยู่ครับพี่น้อง ท่าน้ำเก่าอยู่ นี่คือแม่น้ำมูลครับนี่แม่น้ำมูล กะทางรัฐเพิ่นกำลังจะสร้างถนนนะครับ ถนนเลียบกับแม่น้ำมูลนะครับถ้าสร้างเสร็จนี่จะลดปัญหาการจราจรนะครับ จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งของการเดินทาง บ่ว่าจะข้ามไปวาริน หรือว่าจะไปเมืองจัง สถานที่ต่างๆก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ ตรงข้ามคืออำเภอวารินชำราบครับนี่ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี อันนี้คือด้านทิศตะวันออกครับ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ แสงอาทิตย์7 โมงกว่าๆแหละครับ มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือฝนจะตกครับมื้อนี้ เหมือนฝนจะตก นี่นะครับ นี่คือสะพานข้าม ระหว่างอำเภอวารินกับจังหวัดอุบลนะครับกับตัวเมืองครับ นี่คือบริเวณอาณาบริเวณของวัดสุปัตตนารามนะครับ แต่กี้เป็นท่าวัดครับพี่น้อง แต่กี้เป็นท่าวัดเป็นท่าวัด แต่กี้เป็นท่าวัดเดี๋ยวนี้ก็ เป็นสถานที่ ที่เพิ่นจะเฮ็ดถนนหนทางมันก็กว้างขึ้นครับกว้างขึ้นมากเลยนะครับ สถานที่ต่างๆนี่ อันนี้คือศาลานะครับที่ประชาชนมาทำบุญนะครับ มาปล่อยนกปล่อยปลาให้อาหารนก อาหารปลาครับพี่น้อง นี่นะครับ แม่น้ำมูลถือว่าเป็นสายเลือดของชาวอุบลราชธานีนะครับ ไม่ว่าจะ การทำการเกษตรการประมงนะครับ การผลิตไฟฟ้าที่เขื่อนปากมูลนะครับ ก็ ล้วนแล้วแต่อาศัยของ ลำน้ำมูลนะครับ เป็นลำน้ำมูลนะครับ อ่ะเบิ่งนำกันครับพี่น้องผม เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่มหายศ นะครับบ่ได้มากับหลายเดือนครับบ่ได้มาวัดสุปัต เพิ่นก็มีการปรับปรุงนะครับต่างๆเพื่อพัฒนาถือว่าเป็นการพัฒนาครับ เป็นการพัฒนานะครับ การพัฒนาอย่างดีนะครับ ก็คงจะได้เห็นอีกบรรยากาศหนึ่ง ของการ มาชมนะครับ จะเป็นแลนด์มาร์คนะครับ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าอ่ะนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแบบรัวๆ ให้มหายศพาเที่ยวครับมื้อนี้ได้มีโอกาสมาเบิ่งท่าน้ำวัดสุปัต นะครับท่าน้ำวัดสุปัตตนาราม นะครับ เขตเมืองอุบลราชธานีนะครับ ตรงข้าม ก็คืออำเภอวารินชำราบนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีเป็นท่าน้ำที่ นะครับ ประชาชนพุทธศาสนิกชนทั่วไปนะครับ ก็มาตลอดนะครับ มาตลอด มาปล่อยหมกปล่อยปลามาทำบุญนะครับ ในงานต่างๆนะครับ นี่ เพิ่นเรียกว่าวังมัจฉาวัดสุปัตตนารามวรวิหารอ๋อเพิ่นจัดได้บุตรได้สวยงามครับ พี่น้อง นี่เพิ่นจัดบุตรได้สวยงามมากเลย นะครับ พิกัดอยู่ ติดกับแม่น้ำมูลนะครับ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีครับ วัดสุปัตตนารามวรวิหารนะครับ ก็มีโรงเรียนนะครับ โรงเรียนการกุศลในวัดนะครับ ก็คือโรงเรียนสมเด็จครับ นี่เพิ่นได้จัดบูธ โอ้ย สวยงามครับ ที่ถ่ายรูปนี่นะครับ ใครอยากจะมาเช็คอิน บริเวณท่าน้ำวัดสุปัตก็มาได้ครับพี่น้องผม มาได้ โอ้ย นี่ สวนหิน สวนน้ำตกนะครับ เนรมิตขึ้นมานะครับ ได้อย่างสวยงาม เพิ่นกำลังซ่อมแซมครับพี่น้อง กำลังซ่อมแซม โอ้ย นี่ ธรรมชาติครับ ธรรมชาติ พิกัดอยู่วัดสุปัตตนารามวรวิหาร อ่ะ มาเบิ่งนำกันเด้อครับพี่น้อง มาดูด้วยกัน ต้นคริสต์มาสนะครับ แล้วก็การจัดไม้ดอกไม้ประดับ ได้อย่างลงตัว ได้อย่างสวยงามนะครับ สวยงามครับ ในบรรยากาศของตอนเช้า ตอนเช้ามื้อนี้ครับพี่น้อง นี่นะครับ ตอนเช้า นี่คือพิกัดนะครับ อยู่วัดสุปัต ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องมหายศพาเที่ยวนี่เด้อครับพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ